ค่ะสวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็จะมาดูกันนะว่าไพ่อยากบอกอะไร เกี่ยวกับเขาคนนั้นนะคะ เขาคนที่คุณนึกถึงนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะนกขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ แล้วก็ นึกถึงหน้าเขานะคะ คนที่คุณ คิดถึงนึกถึงอยากจะรู้นะคะ มาดูกันค่ะว่าไพ่นะคะ อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาคนนั้นคะ เป็นการดูแบบแรนดอมนะคะ มาดูกันเลย เด็กถือถ้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนหรือคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ ใครก็ได้ที่คุณนึกถึงนะ เขาอยากบอกไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาตอนนี้นะคะ ตัวเขาเองอะ อยากติดต่อสื่อสารกับใครสักคนหนึ่งหรือเขารู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งแต่ เหมือนกับคิดถึงนะคะ รู้สึกผิด เหมือน มีปัญหาการหาทางออกไม่ได้ก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะเจอปัญหาอุปสรรค อ๋อโอเคนกเข้าใจละ คือขึ้น10ดาบแบบนี้นะคะ ถ้าคุณกับเขานะคะ มีการจบกันไปหรือว่านิ่งเงียบกันไปในความสัมพันธ์นกมองว่าเขานะคะ อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะ แล้วก็ เขาสับสนนะคะ เขาไม่รู้คุณอาจจะปิดกั้นเขา ทางเครื่องมือสื่อสารก็ได้ หรือไม่ก็ความรู้สึกนะคะ เขารู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะติดต่อนะ แต่ จะมีโอกาสไหมนะคะ จะทำยังไงดี คุณตัดเขาแล้วใช่ไหม ขึ้น Queen of Swords ขึ้นมานะคะ เขากลัวว่าคุณจะ ไม่ต้องการเขาแล้วนะคะ คือตอนนี้เขา อยากได้รับโอกาสนะคะ นะ อยากจะติดต่อสื่อสารคุณมา แล้วก็เขาเองก็อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากความคิดนะคะ ความรู้สึกได้ เขาอาจจะพยายามตัดใจนะคะ แต่เขาก็ทำไม่ได้ แล้วเขาก็คิดถึงคุณมากๆ ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจผิดหวังนะคะ เขาก็รู้สึกผิดนะ เขาขึ้น5ถ้วยนะคะ เนี่ยอยากมาง้ออยากเข้าหานะคะ คนคนนี้นะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมนะ เขาว่าอาจจะทำร้ายคุณหนักมากอะนะ มีการเงียบกันไปนิ่งกันไปจบกันไปแล้วนะคะทำร้ายจิตใจกันนะ Queen of Swords ขึ้นมานะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ เมถุนตุลกุมนะ เขายังรู้สึกดีๆกับเราอยู่เลย ยังรักเราอยู่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อยากติดต่อมาแต่อาจจะไม่กล้านะ เพราะว่านกดูจากไพ่8ดาบนะคะ ไม่กล้านะ8ดาบกับ10ดาบก็เป็น2ดาบได้ก็คือมีความสับสนด้วยนะว่าจะติดต่อมาแล้ว ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง คุณจะให้โอกาสเขาไหม คุณจะคุยกับเขาไหมแบบนี้นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่